อย่างน้อยยะ
เคว เฮีย โคตรขำไอสัตว์กูยืนเยี่ยวแป๊บนึงไอสัตว์
เด็กก็
พี่ผู้หญิงพี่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 พอพี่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 ต่อ
หาพ่อมึงเหี้ยโต๊ะต่ำเหี้ยต้องควยเลยไอเด็กกาจอกมึงด่ากูต่อดีเหี้ยดำเว้ยมึงด่ากูต่อดีมึงหย่าแม่มึงไอ้เหี้ยดำไอ้เหี้ยไอเด็กกาจอกไม่ลงไม่ดับต้องควยเลยไม่ด่าต้องควยเลยเด็กกระจอกจน
พี่ต่อพี่อะไรพอพี่พอ พอ ใครเงียบใครเงียบใคร เงียบ ไอ้เงียบแบบ
ไม่มึงไม่เบิดต้องก็ต้องไม่ด่าเลยเจอเพราะเราแม่ไอ้เหี้ยโต๊ะต่ำมึงด่ากูเลยต่อตัวมัน
พ่อด่าแม่
เนี่ยบอยบอยมาด่า
ตุ๊กกูไม่ได้ตุ๊กกูตัวกูตัวตัวตัว
มาดิมาดิ
กี่ตัวพี่ต้องไป
ไอ้เชี่ยเป็ดฮะกูด่า
นั่นสักคนเสร็จนี่เราไปดูเราไม่ได้แต่เป็นตัวปิด
ไอ้เหี้ยโตสองไม้ ไม้ก็จม
ได้ปะ
ดูตัว
ไอ้เออ
ด่ากูด่าด้วยกูด่าด้วยดูรีบด้วยแล้ว
เยี่ยเดี๋ยวคนนี้เยี่ยสักเนี่ยพ่อมึงเดี๋ยวไม่มึงยังหาไว้ไม่มึง
ได้ป่ะ ต่อแม่
อานิเมะหาพ่อมึงไม่ลงไม่ดับอยู่เลยยี่ลาวายไว้ดับครับดับครับหนึ่งสองสามดับแพ้กูยี่ดำ
มึงดู มันร้องกูดับไอ้เหี้ย
ไอเด็กกระจอก
แค่กูไม่ด่าร้องกูดับไอ้เหี้ยเสียเวลาไงด่ามึงด่าเควก็ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยเสียเวลากูไอ้เคว
มึงอ่ะถามใครดูไอสัตว์ ใครดับมึงถามดู
มึงด่าแล้วหยุด
ทั้งห้องฟรีไมค์รู้ไอ้เหี้ย
มึงแค่ไม่ด่าไอ้เคว
ใครดับสัตว์นะถามดูอ่ะ
เออกูดับกูดับเออเออกูดับอ่าอ่าอ่ากูดับกูดับ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว รู้ว่าหลังกูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก